คุณลาลาเชิญค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวและครูทุกท่านและพี่น้องที่เข้าร่วมอบรมทุกท่านค่ะ ชื่ออุราสังชมค่ะ อายุ 49 ปี เป็นนักศึกษาวิชชาราม อริยปัญญาตรีหลักสูตร 7 ปีค่ะ อยู่ที่กทมกรุงเทพค่ะ วันนี้จะส่งการบ้าน ข้อที่ 8 ค่ะ กล้าเกื้อกูลช่วยเหลือ ผู้อื่นด้วยใจบริสุทธิ์ค่ะ ค่ะ ก็มีเพื่อนบ้านถามค่ะว่าใช้น้ำยาล้างห้องน้ำอะไร ก็บอกเขาว่าไม่ได้ใช้สารเคมีไม่ได้ซื้อเขา ทำน้ำยาอเนกประสงค์ใช้เองค่ะ ค่ะ ก็จะมีน้ำหมักมะกรูด มีมะเฟือง มะกรูด1ถัง มะเฟือง1ถัง เปลือกสับปะรด1ถัง ก็เลยเขาก็เลยสนใจอยากจะทำก็เลยแนะนำ วิธีการหมักให้เขาค่ะ บอกว่าให้ใช้ เปลือกที่มีรสเปรี้ยวๆเป็นผักผลไม้อะไรก็ได้ที่มีเปรี้ยวๆอะค่ะ3 กิโล แล้วก็น้ำตาล1 กิโล สูตรมันนะคะ แล้วก็ทั่วไปน้ำก็จะใช้ประมาณ10 ลิตร แต่เราก็บอกเขาว่าสูตรมันเป็นอิสระค่ะ ก็น้ำตาล1 กิโล ใช้ผักที่มีผลไม้รสเปรี้ยว3 กิโล แล้วก็น้ำใส่ไม่ต้องเยอะมาก แค่มันพอคนได้อะค่ะ มันจะเป็นหัวเชื้อเข้มข้น เราก็เอามาผสมน้ำใช้เองค่ะ ใช้ล้าง ห้องน้ำถูบ้าน ล้างจาน ซักผ้า ล้างรถได้ พี่เขาก็สนใจแล้วก็ แบ่งให้ไปขวดหนึ่งประมาณลิตรหนึ่งถามพี่เขาว่า จะเอาน้ำหมักมะกรูดหรือเอามะเฟืองหรือเอาเปลือกสับปะรดพี่เขาก็เลือกเอาเปลือกก็ไม่ใช่เปลือกเอาน้ำหมัก มะกรูดไปลองใช้ดู ค่ะก็ขอส่งการบ้านแค่นี้ สาธุค่ะ
ค่ะ ก็สั้นๆนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงคะความรู้สึกที่ได้แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนบ้านความรู้สึก
ก็ภูมิใจค่ะภูมิใจค่ะเพราะพี่เขาก็รู้ไลฟ์สไตล์เรา พี่ ค่ะคบกันมานานๆเขาก็จะรู้ไลฟ์สไตล์เราค่ะเขาช่วยแนะนำเข้าไป
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านต่อไปนะคะคุณ เรนหรือใช่ไหมคะอ่านถูกหรือเปล่าคุณเรนหรือเปล่าคะ ค่ะขอบคุณคุณลานะคะที่มาแบ่งปันให้พี่น้องค่ะเชิญคุณเรนค่ะเปิด
ใช่ค่ะ
ค่ะ